พรางคำกับดงบาป2ประพันธ์โดยคนเหงาวังเวง บทที่ 13 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล เช้าวันใหม่ที่ศาลากลางหมู่บ้านคำบก ผู้ใหญ่สุขเอ่ยปาก เมื่อวานตอนเย็นได้ยินว่ามีงูจงอางตัวใหญ่มันเลื้อยไปบนหลังคาศาลาวัด ข้าว่ามันคงสร้างความเดือดร้อนไม่ยอมหยุดแน่พางคำคิดว่าจะหาวิธีไหนจัดการมันได้ไหม ตอนนี้ไอเดชลูกเขยผมมันกำลังทำบ่วงดีดอยู่ไม่รู้ว่ามีวิธีอื่นอีกไหม ไอเดชตอบ ผมพอที่จะทำกับดักเป็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมว่าเอาอย่างนี้ละกันวันนี้ออกตามล่าและหาร่องรอยพวกที่มันเลื้อยก่อน ตาน้อยแทรกขึ้น ตั้งแต่ไอเดชเป็นลูกเขยพรางคำนี่ข้าก็เคยยกยอมมาหลายครั้งมันรู้วิธีล่าสัตว์หลากหลายรูปแบบเชียวเดี๋ยวเอาเป็นว่าตามที่ไอเดชมันพูดนะข้ารู้สึกว่าจะมีพวกงูจงอางมากขึ้นทุกวันแล้วตอนนี้ ไอชาสอด แล้วใครให้ตาน้อยกับยายสนไปเอาไข่มันมาเล่า พวกข้าไม่รู้นี่ว่ามันเป็นไข่งูจงอาง พรางคำตัดบท ข้าจะเอามาไปต้มกินให้สะใจเลยดีไหมตาน้อยเนื้องูจงอางมันอร่อยจริงนะผัดเผ็ดใส่ใบกะเพราก็อร่อยสุดยอดลองซาวสักขวดเล็กไล่เลือดลมไล่ลมดีออกจากเนื้องูจงอางกินแล้วได้กำลังแรงดีนะเว้ย ทุกคนที่กำลังออกตามหาร่องรอยงูจงอางก็พากันแลซ้ายแลขวาสอดส่องสายตาไปตามซอกหลืบโพรงพุ่มไม้ต่างๆพลางปากก็พูดคุยกันไป ไอชาถามไอเดช เฮ้ยไอเดชมึงไม่คิดจะมีลูกอีกหรือวะ ไอเดชตอบ เดี๋ยวกูขอคิดดูก่อนคนแรกออกมาก็ทำคนในหมู่บ้านเราหวาดผวาสยองขวัญไปกันหมดไม่รู้ว่ามันเป็นเวรกรรมอะไรของกู ตาน้อยแทรก พระธุดงค์บอกว่ามันเป็นนางงูปีศาจที่พวกเราไปยิงมันในถ้ำนั้นมันตามมาจองเวรกรรมกับไอเดชกูว่าไม่มีเวรกรรมอีกแล้วล่ะมึงคราวนี้ ไอชาเลยเอ่ยปากถามอย่างสงสัย และที่ตาน้อยโดนอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่จองเวรหรือครับ ตาน้อยอึ้ง มึงนี่นะไอชาเรื่องนี้กูก็คิดเหมือนกันแต่มันทำเพื่อปากท้องกูนะเว้ยไอชามาจองวงจองเวรเดี๋ยวกูเจอตัวจะซัดเปรี้ยงต้มผัดเผ็ดกินกับพานคำซะเลย ไอชาบ่ายหน้าอย่างระอา ตะกี้ยังบอกว่ากลัวอยู่เลยเนอะตาน้อยมาตอนนี้ขี้โม้อีกแล้วและตอนนั้นพรานคำก็เห็นอะไรบางอย่าง นั่นมันเหมือนรอยเลื้อยของงูนี่หว่าดูหางมันสินั่นหวนไปทางไหนแล้ว ตาน้อยที่หันไปมองเห็นทันจึงเอ่ยปากพูด ดูเหมือนว่าหัวมันจะเลื้อยเข้าไปในหมู่บ้านนะพรานคำ งั้นเดี๋ยวพวกเราตามรอยเลื้อยของมันไปนะดูสิมันเข้าไปหมู่บ้านพวกเราทางไหนข้าดูร่องรอยแล้วมันน่าจะเลื้อยผ่านไปใหม่ๆเลยเร็วรีบตามไปเพื่อทัน ชาวบ้านทุกคนไม่รีรอรีบติดตามรอยเลื้อยที่เห็นไปอย่างเร่งรีบณที่บ้านของตาน้อยกับยายสนในขณะที่ยายสนนอนเล่นอยู่ชานบ้านเจ้างูจงอางตัวเขื่องสองตัวมันกำลังเลื้อยพันอยู่บนหลังคาบ้านแต่ยายสนแกกลับไม่รู้เรื่องพวกพรางคำผู้ใหญ่สุขตาน้อยกับพวกชาวบ้านก็พากันตามร่องรอยเลื้อยมาเรื่อยๆจังหวะนั้นไอเดชที่กำลังตามอยู่ก็เอ่ยปาก นั่นเหมือนรอยเลื้อยมันจะไปทางบ้านตาน้อยเลยนะรอยมันน่าจะผ่านดงกล้วยตาน้อยนั่นไป ตาน้อยตกใจแกไม่รีรอรีบก้าวขาวิ่งตรงไปที่บ้านของตนเองทันทีพร้อมกับพวกพานคำที่รีบสาวเท้าตามมาข้างหลังพอตาน้อยรีบวิ่งมาจนใกล้จะถึงบ้านแก แกก็หยุดยืนนิ่งหันซ้ายหันขวามองหาเจ้างูจงอางด้วยหัวใจที่เต้นถี่ รอยเลื้อยมันก็มาทางนี้นะแล้วตัวมันไปอยู่ไหนวะ ตาน้อยเอ่ยอย่างสงสัยเมื่อพวกพรางคำเดินตามมาติดๆพวกเขายืนอยู่ด้านหลังตาน้อยพรานคำชะเง้อหน้าขึ้นมองหลังคาบ้านด้วยสัญชาตญาณของพรานมือฉมัง สิ่งที่พรานคำได้เห็นเวลานี้คือเจ้างูจงอางตัวเขื่องกำลังเลื้อยไปเลื้อยมาบนหลังคาบ้านตาน้อย นั่นนั่นงูจงอางสองตัวอยู่บนหลังคาบ้านตาน้อย พรานคำชี้ตาน้อยแกชะเง้อใบหน้าของแกขึ้นไปบนหลังคาบ้านแกทันทีเมื่อได้ยินพรานคำพูด สายตาทั้งสองข้างของตาน้อยได้จ้องเขม็งอย่างไม่กระพริบตา ใจของแกเต้นรัวถี่ดังตุบๆแกรีบร้องตะโกนขึ้นด้วยความเป็นห่วงเยสนเมียแกอย่างเร่งรีบ ยายสนยายสนแกอยู่ในบ้านไหมงูจงอางยักษ์อยู่บนหลังคาบ้านตั้งสองตัว ขณะที่ยายสนแกกำลังนอนเล่นอยู่ที่ชานบ้านอย่างเพลินพอแกได้ยินเสียงตาน้อยคนเป็นผัวตะโกนร้องบอกแบบนั้นยายสนรีบลุกขึ้นยืนแล้วรีบวิ่งก้าวลงจากบันไดบ้านด้วยความเร่งรีบนั่นเองแกจึงก้าวพลาดเหยียบขั้นบันไดเสียหลักตกลงมาจากชั้นบนหล่นบนพื้นดังตุบจากนั้นแกก็สลบเหมือดไปในทันทีตาน้อยเห็นเช่นนั้นจึงรีบวิ่งเข้ามาหายายสนคนเป็นเมียด้วยความเป็นห่วง ยายสนยายสน ยายสนนอนสลบแน่นิ่งไป ตาน้อยคนเป็นผัวแม้จะพยายามส่งเสียงร้องเรียกดังเท่าไหร่ก็ไร้ผลเสียงตอบรับ ในขณะที่ทุกคนกำลังชุลมุนกันอยู่นั้นเจ้างูจงอางตัวเคืองก็พากันเลื้อยลงตรงต้นไม้ใหญ่ที่ปกคลุมหลังบ้านตาน้อย มันเลื้อยลงสู่พื้นดินแล้วเลื้อยหนีเข้าป่าที่อยู่แถวหลังบ้านตาน้อยหนีเข้าป่าไป ทุกคนต่างหามเอาร่างไร้สติของยายสนขึ้นไปบนเรือนด้วยความห่วงใย พลางคำกับไอเดชลูกเขยก็พากันรีบผาตัวออกมาเพื่อจะยิงเจ้างูจงอางสองตัวนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ไร้วี่แววเสียแล้ว เอ๊ะมันหายไปไหนแล้วครับพ่อตา มันฉลาดมากกว่าที่ข้าคิด ไปกลับไปดูยายสนก่อน ตาน้อยคนเป็นผัวเห็นยายสนเมียตัวเองเรียกไม่ยอมฟื้นคืนสติแกน้ำตาไหลพรากไม่ยอมหยุดพลางคำเมื่อเดินมาได้เอ่ยปากถาม ยายสนเป็นอย่างไรบ้างตาน้อย ยายสนข้าเรียกยังไงยายสนก็ไม่ยอมฟื้นเลยพรานคำ และคราวนี้จะเอายังไงดีเนี่ยข้ายิ่งไม่มีใครอยู่ด้วยถ้าขาดยายสนไปข้าคงตรอมใจตายไปกับยายสนแน่ๆ <coughs> นั่นอยู่ดีๆยายสนก็ไอขึ้นจากนั้นก็ขอน้ำกินทุกคนที่อยู่ในนั้นต่างก็เห็นยายสนฟื้นคืนสติแต่น้อยเวลานี้ดีใจมากรีบหาน้ำหาท่ามาให้ยายสนกินทันที น้ำมาแล้วยายสน ยายสนรีบดื่มน้ำที่ตาน้อยเอามาให้จากนั้นแกก็พูดขึ้นว่า นี่ฉันเป็นอะไรไปนะตาน้อยทำไมพวกชาวบ้านพากันมาดูฉันเยอะจัง แกตกบันไดบ้านนะยายสนฉันกลัวว่าแกจะไม่ฟื้นคืนสติเสียอีกฉันน่ะใจหายไปหมดเลย โอ๊ยฉันปวดขาข้างขวามากเลยขาของฉันทำไมมันขยับไม่ได้ หลังจากที่พวกชาวบ้านรู้ข่าวว่ายายสนแกตกบันไดขาหักก็พากันมาเยี่ยมเยียนยายสนกันอย่างแน่นหนา เวลานั้นพรานคำตั้งใจว่าจะไปหาไม้มาทำกับดักงูจงอางตั้งใจจะไว้ที่บ้านยายสนนี่แหละแล้วจะได้มาทำกินกันที่บ้านยายสนกับตาน้อยจะได้ดูยายสนไปด้วย หลังจากตะวันลับขอบฟ้าในค่ำคืนนี้พวกชาวบ้านก็พากันนั่งทำกับดักงูจงอางและในตอนนั้นก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น ไอเดชเอ่ยปากสงสัย เสียงอะไรนะฟ้าฟ้อ พานคำตอบ มันมาแล้วเสียงนั่นเป็นเสียงงูจงอาง พรางคำรีบหยิบปืนที่วางอยู่ข้างๆแกแล้วหัวโคมไฟส่องดู นั่นไงกูว่าแล้วไอสัตว์นรก พรางคำรีบยกปืนขึ้นประทับไหล่เล็งปลายกระบอกปืนไปที่หัวงูจงอางตัวเขื่องแล้วก็ลั่นไก ลูกกระสุนปืนของพรางคำได้แล่นตรงเข้าไปหัวงูจงอางตัวเขื่องอย่างแม่นยำนั่นเองเลือดของงูจงอางสาดกระเด็นไปพร้อมกับลูกกระสุนปืนของพรางคำทันทีมันชักดิ้นชักงอไปชั่วขณะสักพักมันก็แน่นิ่งขาดใจตาย ไอ้ชาเมื่อเห็นดังนั้นก็เอ่ยปาก กูว่ามันตายแล้วมั้ง นั่นไอเดชมันนอนแน่นิ่งไปแล้วใช่ไหม ตาน้อยพูด ต้มมันกินให้สะใจเหมือนพางคำว่าเลยเก่งนักไอ้งูจงอางมึงนี่ไอ้ชามึงไปลากมันมานี่ทีสิเดี๋ยวกูจะสับมันออกเป็นท่อนๆให้สะใจกูเสียหน่อย ครับตาน้อย ผู้ใหญ่สุขมองมันอย่างตาวาว โอ้โหตัวมันใหญ่มากนะเนี่ยเนื้อมันคงจะเยอะไม่เบา ไอเดชหันไปพูดกับเพื่อน ไอชาเดี๋ยวกูไปก่อไฟลนเกล็ดมันออกเอง พานคำผู้สังหารได้เอ่ยปากพูด เมื่อตอนกลางวันเราเห็นสองตัวปกติงูจงอางมักจะมาเป็นคู่ข้าคิดว่ามันคงมีอยู่หลายตัวแน่ๆหลังจากพากันต้มงูผัดเผ็ดงูจงอางเสร็จแล้วก็พากันนั่งตั้งวงกินกันอย่างอร็ดอร่อย แต่น้อยเอ่ยปาก กูจะกินแม่งให้สะใจกูเลยโอ้ยหลายดีนักนะ ผู้ใหญ่สุขกินอย่างอารมณ์ดี เนื้อเยอะดีนะเอาน้ำจิ้มดีงูแบ่งมาทางนี้หน่อยสิไอเดช ครับพ่อผู้ใหญ่ ในขณะที่ตาน้อยกินต้มงูจงอางอย่างเมามันในปากและในตอนนั้นเองกระดูกงูจงอางก็ติดคอตาน้อย ตาน้อยเป็นอะไร ไอเดชเอ่ยถามอย่างสงสัย กระดูกงูติดคอกูไอเดช มันเสียบตรงลูกกระเดือกกูเนี่ยทำยังไงก็ไม่ออกใครก็ได้ช่วยที ล้วงคอสิตาน้อยไอชาเอ่ย ผู้ใหญ่สุขเห็นด้วย อย่างนั้นแหละตาน้อยกินไม่ระมัดระวังเดี๋ยวล้วงคอบ่อยๆมันก็ออกมาเองนั่นแหละ หลังจากที่พากันกินต้มงูอิ่มกันทุกคนแล้วก็พากันทำกับดักงูจงอางกันต่อจนกระทั่งดึกดื่นเที่ยงคืนเมื่อแล้วเสร็จก็พากันแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันพักผ่อน เช้าวันต่อมาพวกชาวบ้านคำบกก็ได้พากันมารวมตัวกันอีกครั้งที่บ้านตาน้อยเพื่อจะพากันไปใส่กับดักงูจงอาง พรางคำเอ่ยปาก สงสัยที่ไหนคิดว่ามันมีงูเลื้อยผ่านก็ใส่กับดักเอาไว้เลยนะ กับดักพวกเรามีตั้งเยอะแยะขนาดนี้ข้าว่ามันต้องดับแนวกันแน่ ครับพรานคำ ไอเดชที่มองสีหน้าตาน้อยแปลกๆจึงเอ่ยปากถาม ตาน้อยเป็นอะไรน่ะทำไมวันนี้ดูซึมๆไม่เหมือนทุกวันที่ผ่านมาเลย ตาน้อยตอบ กระดูกงูที่คอกูนะเซมันยังไม่ยอมออกเลยไอเดช พวกชาวบ้านคำบกพากันเดินลัดเลาะไปตามป่าตามหลืบซอกเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งวนรอบหมู่บ้านตัวเอง พานคำเอ่ยปาก ข่าวว่าตอนตะวันใกล้จะโพเพพวกเราค่อยมายามดูกันนะใส่กับดักเยอะขนาดนี้ข่าวว่ามันต้องโดนกับดักบ้างละ พอตะวันเคลื่อนคล้อยลงต่ำพวกชาวบ้านก็พากันมายามกับดักที่พากันใส่เอาไว้ ไอชายยิ้มอย่างพอใจ ตายไปอีกหนึ่งรายวิธีของพานคำนี่ได้ผลแน่นอนจริงๆขนาดแค่หลังแรกนะเนี่ยไอเดชเอากระสอบมาใส่ทีสิ พอทุกคนเดินไปหลังที่สองงูจงอางก็ถูกกับดักอีกทุกคนพากันเดินยามกับดักที่ใส่งูจงอางไปเรื่อยๆมันถูกกับดักทุกหลังที่ใส่บางหลังก็มีกระต่ายป่า เมื่อตาน้อยสังเกตงูแกก็สงสัย เอทำไมไม่เห็นตัวที่เข้ามาคาบเอาไข่วันนั้นเลยนะผู้ใหญ่สุขหรือว่ามันจะได้รับบาดเจ็บตายในป่าลึกนั่นพานคำแทรก งูจงอางมันตายยากอยู่นะตาน้อยถ้าไม่โดนของแข็งเข้าจุดสำคัญจริงๆในขณะที่พรางคำและทุกคนกำลังยืนคุยกันอยู่นั้นก็มีเสียงดังผิดปกติออกมาจากพุ่มไม้ที่รกทึบ นั่นเสียงอะไรทุกคนระวังตัวไว้ เสียงดังขนาดนี้ตัวน่าจะใหญ่มากนะตาน้อยผู้ใหญ่สุขพรางคำเอ่ยผู้ใหญ่สุขเห็นด้วย ใช่พรานคำตัวมันน่าจะใหญ่มากมันอาจจะเป็นตัวเดียวกันที่ลงไปคาบไข่ในน้ำร้อนวันนั้นยังไงป่ามันก็รกเราจะเข้าไปยังไงดีล่ะพรางคำ มันอยู่ห่างจากหมู่บ้านพวกเราขนาดนี้ข้าว่าพวกเราจุดไฟเผามันเลยอีกพวกก็ตีวงล้อมป่านี้เอาไว้ถ้ามันวิ่งออกมาก็ยิงมันเลย ว่าแล้วพรางคำกับพวกชาวบ้านก็พากันจุดไฟเผาป่าพุ่มไม้ที่ว่ากัน กองไฟที่ทุกคนพากันเผาค่อยๆลุกโชยโหมกระหน่ำแรงขึ้นแรงขึ้น พลางคำออกคำสั่ง พวกเราอย่าประมาทกันนะถ้ามันออกมาจากกองเพลิงซัดเปี้ยงกันได้เลย ทัพพางคำ ในขณะที่ไฟกำลังลุกโหมไหม้ใบไม้กิ่งไม้ที่มันเป็นพุ่มอยู่ตรงนั้นเจ้างูจงอางก็ส่งเสียงร้องออกมาให้ทุกคนได้ยินแต่แปลกเสียงนั้นมันดูคล้ายกับคน กูจะจองเวรจองกรรมทุกคนที่ได้ทำกับกูไว้ให้ทรมาน และแล้วเสียงดังกล่าวก็เงียบลงในตอนนั้นผู้ใหญ่สุขที่ได้สติเลยเอ่ยปากถามอย่างสงสัย เสียงร้องน่ะตะกี้เมื่อกี้มีเสียงใครในหมู่บ้านพวกเราถูกไฟคอกหรือเปล่ามันมาจากทางโน้นน่ะ ไม่มีครับพ่อผู้ใหญ่ทางนี้สบายดีทางนี้ก็ได้ยินเสียงร้องโอดโอยเหมือนกันได้ยินออกมาจากข้างในกองไฟนั่นนะครับ เฮ้ยว่าไปเสียงจะออกมาจากข้างในกองไฟได้ยังไง ตาน้อยหันไปยืนยันกับผู้ใหญ่สุข ข้าก็ได้ยินแบบนั้นเหมือนกัน มันดูแปลกๆนะ แล้วสักพักป่าพุ่มไม้ก็ถูกไฟไหม้จนเตียนเรียบเป็นหน้ากองกลับกลายเป็นเศษเถ้าผงธุลีดินในกาลต่อมาและตอนนั้นพรางคำที่เดินไปดูจึงได้ชี้นิ้วขึ้น นั่นกระดูกงูจงอางมันกองอยู่ตรงนั้น แม่งเยอะเสียด้วยแสดงว่าพวกมันมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ ข้าว่ามันคงตายดับแนวกันหมดแล้วละมั้งคราวนี้ ป่ะพวกเรากลับหมู่บ้านกันเถอะแบ่งงูจงอางที่ได้กลับไปทำกินบ้านใครบ้านมัน ครับพานคำ ไอชาตอบ หนึ่งอาทิตย์ต่อมาตาน้อยที่กระดูกงูจงอางติดอยู่ในคอก็เกิดอาการแผลเปื่อยเวอะหวะส่วนเยสนคนเป็นเมียขาข้างขวาก็หักเดินกระโผกกระเพก เยสนหันไปคุยกับผัว ตาน้อยคอแกตรงลูกกระเดือกมันไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมมันดูเปื่อยไปอย่างนั้น ก็อาทิตย์ที่แล้วข้ากินต้มงูจงอางที่บ้านเรานี่แหละเยสนที่ข้าเคี้ยวก็นึกว่าละเอียดแล้วนะข้าก็เลยกลืนไปแต่กระดูกของมันดันมาติดที่คอหอยข้าจะทำอย่างไรมันก็ไม่ยอมลง ก็ยังดีนะที่แกยังไม่ตายหายใจได้อยู่ หายใจได้ก็จริงแต่มันติดติดขัดขัดทรมานมากว่าแต่ยายสนมาดูสิตอนนี้มันเปื่อยอีกฉันตั้งใจว่าจะเดินไปที่วัดเผื่อหลวงตาเจิดจะมียาแก้ ยายสนเสนอ ฉันว่าสู้พรานคำไม่ได้หรอกตาน้อย พรานคำเขาเป็นนักล่าเข้าป่าก็บ่อยคงมีวิธีแก้รักษาไปไปหาพรานคำถ้าขาฉันเดินคล่องแคล่วเหมือนเดิมฉันก็ว่าจะพาแกไป เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเดินไปเอง ว่าแล้วตาน้อยก็เดินออกจากบ้านตัวเองเดินตรงไปยังบ้านพรานคำ ยายสอนที่เห็นดังนั้นจึงเอ่ยปาก นั่นตาคำตาน้อยเดินมาโน่นแล้วสงสัยมาหาแกน่ะ พอตาน้อยเดินมาถึงบ้านของพรานคำตาน้อยก็เอ่ยปากถามเรื่องแผลในคอของแกทันที พรานแผลที่คอข้าทำอย่างไรถึงจะหายกระดูกงูจงอางมาติดคอข้าในวันที่เราต้มมันกินวันนั้น พรานคำที่เห็นดังนั้นก็ตกใจ โหกระดูกงูจงอางมันมีพิษนะตาน้อยข้าก็คิดว่ามันออกจากลูกกระเดือกแกแล้วพิษของมันก็แรงอยู่นะแต่ก่อนเราอยู่ล่าสัตว์ในป่าพวกเราได้รับบาดเจ็บมีแผลก็เอาขี้เหล็กไหลลูบทาแล้วมันก็หายแกลองทาดูสิขี้เหล็กไหลของแกยังมีอยู่ไหม ขี้เหล็กไหลของข้ามันถูกไฟคลอกไหม้ไปหมดแล้วละตั้งแต่ตอนไฟไหม้บ้านในคราวโน้น อ๋อไม่เป็นไรของข้ายังมีอยู่เอาของข้าไปทาก่อน ว่าแล้วพรางคำก็เดินเข้าไปในบ้านเดินตรงไปหิ้งพระแล้วหยิบเอาขี้เหล็กไหลออกมาจากหิ้งพระมาลูบๆทาๆให้กับตาน้อย และไม่นานแผลที่คอตาน้อยก็หายลงอย่างทันตาเห็น นี่เป็นไงล่ะตาน้อยหายเร็วดีแท้ขี้เหล็กไหลนี่มันเป็นยาดีจริงๆโอ้โหพานคำมันหายสนิทเลยว่ะงั้นเดี๋ยวขอฉันยืมไปรักษาเยสนเมียของฉันมันจะหายไหมพานคำเออว่ะวันนั้นข้าก็คิดไม่ทันเดี๋ยวลองเอาไปทารักษาเยสนดูนะเผื่อว่ามันจะหายไปเดี๋ยวเราไปตอนนี้เลยณบ้านของตาน้อย พางคำที่มาถึงก็เอ่ยปากถามเยสน นี่เยสนแกเป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นบ้างหรือยัง โอ้ยขาขวาของฉันยังปวดและเดินไม่ถนัดอยู่เลยพรานคำ ฉันคงกลายเป็นคนพิการไปแน่ๆคราวนี้อยากจะขึ้นไปหาของป่าก็อดไปละมั้งนี่ไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของฉันกับตาน้อย ตาน้อยก็ลูกกระเดือกเปื่อยเน่าบอกว่ากินต้มงูจงอางกระดูกติดคอโอยโอยไม่รู้ยังไง เมื่อยายสนพูดจบพรางคำก็ขยับเข้าไปใกล้ๆไหนเอาขาที่เจ็บยื่นมาให้ฉันดูหน่อยสิยายสน ยายสนได้ยินดังนั้นจึงยื่นขาขวาที่หักมาให้พรางคำดู พรางคำจึงได้เอาขี้เหล็กไหลที่ได้มาจากข้างในถ้ำทาให้กระดูกขาตรงที่หักอยู่มันก็บีบรัดเข้าหากันอย่างน่าอัศจรรย์เป็นยิ่งนัก เอ๊ะฉันหายปวดแล้วนี่มันเป็นยาอะไรหรือพรางคำที่เอามาทาให้กับฉัน ยาดียาเทวดาแท้ นี่มันเป็นขี้เหล็กไหลของแท้ที่ฉันได้มาจากในถ้ำตอนที่เข้าป่าลึกกับตาน้อยคราวก่อนโน้นน่ะ ตาน้อยแกก็ได้มาแต่แกบอกว่าตอนไฟไหม้บ้านได้ถูกไฟคลอกหายไปหมดแล้ว แล้วถ้ามันเป็นขี้เหล็กไหลแท้ฉันว่าไฟคงทำอะไรมันไม่ได้หรอกตาน้อยมันคงอยู่ในขี้เถ้านั้นแหละตาน้อยแกก็น่าจะหาอะไรไปคุ้ยเขี่ยดูบ้างนะเผื่อว่าจะเจอ โอ้ยมันนานแล้วนะยายสนป่านนี้คงหาไม่เจอหรอก เมื่อตาน้อยพูดแบบนั้นยายสนก็บ่นผัว ถ้าแกไม่ไปลองหาดูมันจะเจอหรือตาน้อย คอแกที่เปื่อยนี่มันก็หายแล้วนี่ สงสัยว่าขี้เหล็กไหลนี่เป็นยาเทวดาแน่ๆ พลางคำบอก วันนั้นที่ไปด้วยกัน5 คนก็เอากลับหมู่บ้านทั้ง5 คนเลยนะยายสนมีข้าไอเดชไอชาหลวงพี่ขุนตาน้อยทุกคนได้กันหมด อ๋อเหรอดีดีเดี๋ยวฉันขอลองยืนก่อนนะเผื่อว่าจะเดินได้ จากนั้นยายสนก็ลุกขึ้นแล้วแกก็ก้าวขาเดินได้เป็นปกติ เฮ้ยมันดีจริงนักแลขี้เหล็กไหลนี่ ฉันว่าถ้าแกหาขี้เหล็กไหลตรงที่ไฟไหม้บ้านหลังเก่าเราไม่เจอล่ะก็ไปขอแบ่งเอากับหลวงพี่ขุนมาไว้ติดบ้านเรือนก็ดีนะ แต่น้อยฉันว่าหลวงพี่ขุนคงแบ่งให้แกอยู่หรอกเพราะหลวงพี่ก็เป็นหลานแก โอ้ยฉันคงไม่ไปขออะไรหลวงพี่ขุนหรอกยายสนถึงอย่างไรหลานของฉันก็ได้ออกบวชไปแล้วฉันไม่อยากเข้าไปรบกวนหลวงพี่ขุนอีก เออไม่รบกวนก็ไม่รบกวนยังไงเรื่องงูจงอางก็จบลงแล้วหวังว่ามันคงไม่โผล่หัวออกมาอีก คราวนี้พวกเราเข้าป่าหากินต่อไปได้จะได้มีอะไรเข้าป่าเข้าท้องกันตอนนั้นยายสอนแกก็เคยบอกไว้ว่าบ่อหนองปลาที่อยู่บนภูเขาโน่นพวกเราขึ้นไปหาปลากันได้แล้วละพลางคำเอ่ยแทรก ถ้าไปต้องไปค้างคืนนะใช้เวลาเดิน1 วันไหนจะขากลับอีกพักหาปลากันอีกระยะทางมันไกลยังไงดิฉันขอตัวกลับก่อนนะจะไปสานไซใส่ปลาเดี๋ยวไปคุยกับยายสอนที่บ้านก่อน เออขอบใจพรานคำมากนะที่มารักษาขาของฉันให้ฉันเดินได้เป็นปกติแล้วก็ช่วยตาน้อยผัวของฉันด้วยขอบใจมากนะพรานคำ โอ้ยเรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกยายสน หลังจากนั้นพรานคำแกก็เดินกลับไปยังบ้านตน วันต่อมา ยายสนกับตาน้อยก็ได้พากันเดินออกจากบ้านตัวเองแต่เช้าตรู่ตรงมาที่บ้านของพรานคำกับยายสอนพอตาน้อยกับยายสนเดินมาถึงยายสอนเมียพรานคำก็ทักขึ้นด้วยสีหน้าดีใจ อ้าวหายแล้วเหรือยายสนนี่เดินได้เหมือนคนปกติเลยนี่ แต่หน้าแปลกนะนี่ยายสนแกมียาดีอะไรหรือช่วยบอกฉันหน่อยสิ โอ้ยฉันจะเอายาที่ไหนกันก็พรานคำผัวแกนั่นแหละที่ไปรักษาขาให้กับฉัน ถ้าไม่ได้พรานคำรักษาป่านนี้ฉันคงนอนสมระบมเจ็บปวดทรมานบนเสื่อในบ้านนั่นแหละ นี่ยายสอนที่ฉันมานี่ฉันตั้งใจจะมาคุยเรื่องไปหาปลาน่ะที่แกเคยบอกว่ามีหนองน้ำอยู่บนภูเขา แกว่างวันไหนเราค่อยไปกันนะ ยายสอนตอบ นี่ฉันก็อยากไปเหมือนกันแต่มันติดตรงที่พวกงูจงอางนั่นแหละที่เข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ฉันเองก็กลัวในเมื่องูมันหายตายจากหมดแล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะยายสนอีก3 วันเราค่อยไปกันแต่งานนี้ต้องไปนานสักหน่อยจะได้คุ้มๆสัก 3-4 วันนู่นแหละทำปลาตากแห้งกันไว้เยอะๆแล้วค่อยขนกลับเข้าหมู่บ้านปลานี่ไม่ต้องห่วงมีเยอะกันทีเดียว จริงหรือยายสอนงั้นเดี๋ยวฉันเตรียมกระสอบไปใส่เลย พลางคำเอ่ยทัก ว่าแต่จะแบกกลับหมู่บ้านพวกเราได้ไหมก็เท่านั้นแหละยายสนตาน้อย บ่อหนองนั่นข้าเห็นมานานแล้วยามที่ข้าเข้าป่าล่าสัตว์แต่ข้าก็ไม่มีเวลาลงหาถ้ามีแหก็เอาแหไปด้วยนะอยู่หาปลาสัก 3-4 วันค่อยกลับ เอาเกลือไปด้วยเยอะๆจะได้ตากแห้งเอาไว้ แล้วที่เราจะไปที่นั่นต้องออกเดินทางแต่เช้าตรู่นะกว่าจะถึงบ่อน้ำหนองปลานั่นข้าว่าตะวันก็น่าจะโพล้เพล้พอดี ตาน้อยตอบรับอย่างดีใจ ถ้าอย่างนั้นอีก3 วันข้ากับยายสนเมียข้าจะพากันมาตั้งแต่เช้าตรู่นะพรานคำ อีก3 วันเจอกันตาน้อยยายสนอย่าลืมปืนแก๊ปไปด้วยล่ะเผื่อมีอะไรจะได้ยิงให้มันมือ หลังจากนัดหมายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตาน้อยกับยายสนก็พากันเดินกลับบ้านของตัวเองยายสนพูดขึ้นว่า ขอให้มันมีเยอะๆเหมือนที่พรางคำกับยายสอนพูดด้วยเถิดแต่น้อยฉันไม่กลัวหนักแบกหามกลับไม่ได้หรอกนะ กลัวอย่างเดียวจะไม่มีปลากลับมาที่บ้าน ตาน้อยเอ่ยตอบ ฉันว่าพรางคำกับยายสอนน่ะพวกแกคงไม่โกหกหรอกมั้งเพราะพวกเราก็รู้จักคุ้นเคยสนิทสนมกันดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะยายสน หลังจากนั้นสองผัวเมียคู่นี้ก็นั่งนับวันรอคอยที่จะเข้าป่า